สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา รีวิวการกิน อาหารเช้าแบบง่ายๆแบบ อันนี้สถานการณ์แบบฉุกเฉินมากๆแบบ ฉุกเฉินแบบรีบร้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นรีบร้อนมากอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นแบบสถานการณ์ที่รีบจริงๆอ่ะ ก็ต้องกินแบบนี้ <laughs> ก็คือกินยังไง ไปดูกันนะครับ นี่นะครับก็ กินข้าวกับขนม
ไม่ให้เขา
มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ ต่อร่างกายเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เนาะ อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เรา อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราอิ่มได้
ไหนแม่ไหนแม่
ส่วนหนึ่ง
มันสมอง
เพราะว่า
สมองไหม
นะฮะ
ต้อง
ซึ่ง พอตอนประมาณ สมัยอยู่มัธยม ผมก็เคยกินแบบนี้
อยู่ไหน อยู่ไหน
กินกับขนม ทอดกรอบ ก็อันไหนที่เป็นของทอดผมก็กินได้ ยกเว้นอะไรไม่รู้ <laughs> นะฮะ ผมว่ายิ่งเป็นคนช้าแล้วไงผมก็เลยแบบต้องกินแบบนี้ สมัยเรียนแบบทำกับข้าวไม่ทันอย่างเงี้ย แบบเฮ้ย กูต้องกินอะไรไปก่อนงานนี้วะ บางทีก็ ไปซื้อในเซเว่น
แมว
แบบไม่ใช่ขนมก็มีนะครับ
กินแน่
อืม
ลูกแมว ดูเต้ ไปหา
นะครับตกดินละ
หาแมว
นะ
เลี้ยงมา หนังสือ หาของหมาแมวก็ของแมว
รักหมารักแมว
เนาะ
แมว
ก็ประมาณนี้
คนเขารักสัตว์
เหลือเยอะเลย จะกินได้ต่อ จะกินเล่นก็ได้ จริงๆมันเป็นของขบเคี้ยวกินเล่นนะแต่ ผมเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์หน่อยก็กินกับข้าว <laughs> นะเนี่ยเห็นไหม ใครเคยทำแบบนี้ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วย นะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ